วันนี้เรื่องตรีโกณเนาะ หมุนกันให้สนุกเลยนะครับกำหนด A อยู่ในช่วงศูนย์แต่ไม่เกินเก้าสิบอ่ะงั้นมันคือ Q ไหน Q หนึ่ง อ่ะอันนี้มุม A ก็คือเหมือนกับกำหนดให้ว่ามันอยู่ใน คิว หนึ่ง เป็นมุมแหลมอะไรอย่างนี้ถ้า A เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการตามนี้ A มีค่าเท่าใด ข้อนี้รู้สึกจะ Pat ปีหกสาม อ่ะข้อนี้ครูต้นเทคทำให้สองนาทีลองดูตอบช้อยใดพิมพ์แชทมา
A few moments later.
ข้อนี้เริ่มจากไอ้ตรงพิจารณาตรงไซไซลบ A ครับ ไซลบ A หมายถึงอะไร ไซลบ A อยู่ใน quadrant ไหน ใครบอกครูได้บ้างเนื่องจาก A มันมีค่าไม่เกินเก้าสิบอยู่ใน quadrant หนึ่งถูกปะ เวลาในเรื่องนี้ครูต้นเคยบอกไว้ว่าไอ้เครื่องหมายลบตัวนี้มันหมายถึงการบอกทิศทาง ถ้าเป็นการหมุนมุม ในวงกลมหนึ่งหน่วย มันจะเริ่มจุดสตาร์ทเนี่ยที่จุดตรงเนี้ยเนี่ยสตาร์ทนึกออกไหมเหมือนเริ่มที่ตรงนี้ เข้าใจปะและเวลาหมุนมุมถ้าเป็นบวก มันจะหมุนทวนเข็ม หมุนแบบบวกโอเคปะ ในทางกลับกันถ้าหมุนแบบตามเข็มนะ มันจะต้องใส่ค่าลบ โอเคปะในเรื่องนี้ในเรื่องฟังก์ชันตรีโกณ มันจะเอาสตาร์ทที่จุด x หนึ่ง y ศูนย์ โอเคไหม นะครับงั้นการที่มันบอกว่า sin ลบ a แปลว่ามันแค่หมุนในทางตามเข็มนาฬิกา นึกออกปะ แล้วทีนี้เราก็ต้องไปพิจารณาต่อครับแล้วไอ้เจ้าตัว งั้นอันเนี้ย sin ลบ a มันคือ quadrant สี่เนาะ พอ quadrant สี่ปุ๊บทีนี้ quadrant สี่เนี่ย ค่า sin เป็นบวกหรือเป็นลบ ค่า sin เป็นบวกหรือเป็นลบ ค่า sin ก็จะเป็นลบนึกออกไหมเพราะว่า quadrant หนึ่งคือ all แล้วครูต้นให้ไล่ quadrant สี่เนี่ยคือ c คือค่า cos จะเป็นบวก และตรงนี้คือ t ค่า tan จะเป็นบวกและตรงนี้ค่า sin ใน quadrant สองจะเป็นบวกนะครับแต่ณตอนนี้มันอยู่ quadrant สี่มันอยู่แถวแถวเนี้ยมันอยู่แถวแถวเนี้ยเนี่ย หมุนมุม A เนี่ยหมุนมุมลบ A เนี่ยลงมานะครับ งั้นมันจะอยู่ใน quadrant สี่งั้นค่าที่ได้มันจะต้องเป็นลบเป็นลบก็คือเราก็เขียนเหมือนเดิมแหละครับ งั้นไอ้ตรงนี้มันก็จะคือ A แล้วก็เขียนเป็นลบ sin A นั่นเองเก็ตปะ ครูต้นแค่เหมือนดึงลบไอ้ตัวเนี้ยออกมาข้างนอกแค่นั้นเองเหมือนว่าค่าไอ้ของตัวเนี้ยมันต้องได้ลบนะครับ ส่วนด้วยทีนี้มันเป็น sin เอ่อ อันนี้เดี๋ยวครูต้นใส่วงเล็บครอบนะ คือมันต้องคูณกันนะมันต้องคูณกันไม่ใช่ A ลบ sin นะมันต้องคูณกันแต่ว่าครูต้นดึงลบออกมาก่อน นะต่อไป sin ด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบบวก A หนึ่งร้อยแปดสิบบวก A คือไง หนึ่งร้อยแปดสิบมันไปที่ตรงเนี้ยเนี่ยหมุนหมุนไปหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วมันไปอยู่ที่ตรงนี้ นึกออกไหม แล้วบวกไปอีก A ครับบวกไปอีก A มันคือลงมาเนี่ย A เนี่ย ลงมา A ตรงนี้นึกออกไหม งั้นแปลว่าไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบบวก A มันคือ quadrant สาม quadrant สามยังไงยังไงมันไปที่ไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วมันบวก A อ่ะเราสนใจแค่ตัว A ตัวนี้ ค่าฟังก์ชันมันจะเท่ากับ sin A แต่ต้องติดลบ เพราะมันไปอยู่ใน quadrant ที่ สาม งั้นการที่มันต้องติดลบ ตัวล่างจาก sin หนึ่งร้อยแปดสิบบวก A โอ้โหอะไรไม่รู้เยอะแยะยุ่งยากครูต้นก็เขียนลบ sin A เหมือนกันได้ไหม ได้ เนี่ยตัวล่างก็เขียนลบ sin A เหมือนกันได้ เข้าใจปะ อ่าอันอันอันนี้ คิว สี่ เนาะ คิว สี่ ค่า sin ก็จะเป็นลบ คิว สาม ค่า sin ก็จะเป็นลบนึกออกไหม นะครับอ่ะงั้นเราเขียนลบ sin A ทั้งคู่ได้นี่แล้วเดี๋ยวพอเขียนแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมบนล่างมันมีตัวเหมือนกันทำไงกันได้ เดี๋ยวจะหักล้างกันได้เก็ตยัง นะครับลบกับตัวฝั่งนี้ tan เหมือนกันสองร้อยเจ็ดสิบแล้วบวก A สองร้อยเจ็ดสิบอยู่ไหนอะสองร้อยเจ็ดสิบหมุนมานี่ครับ สองร้อยเจ็ดสิบ บวกไปอีก A บวกไปอีก A คือเท่านี้ครับเนี่ยบวกไปอีก A คือเท่านี้ เก็ตปะ เคลียร์ไหม งั้นไอ้เจ้าสองร้อยเจ็ดสิบบวก A คือ คิว สี่ คิว สี่ ค่า tan ติดลบหรือเป็นบวก ติดลบโอเคปะ ในขณะที่อันล่างครับ tan เก้าสิบลบ A เก้าสิบลบ A คือไงไปเก้าสิบไปตรงนี้ก่อนไปเก้าสิบ แต่ต้องลบมา A ลบมา A คือมาตรงนี้ครับ ลบมา A คือถอยกลับลบมา A คือถอยกลับนึกออกไหม ถอยกลับมา A หน่วย โอเคปะ A degree เคลียร์ไหม งั้นแปลว่ามันจะได้รูปแบบอย่างนี้อย่างเงี้ยเนี่ย ซึ่งตรงนี้เป็น A เหมือนกัน ถ้าตรงนี้เป็น A เหมือนกันไอ้มุมตรงนี้สมมุติครูต้นให้เป็นตัว B มันก็ต้อง B เหมือนกันไหม B เหมือนกันไหม เข้าใจปะ มันต้องเป็น B เหมือนกันนึกออกไหม ก็คืออันเนี้ยเป็นบวก B แต่อันเนี้ยจะเป็นลบ B นึกออกไหม เข้าใจไหมครับ อ่ะซึ่งอันด้านบนมันจะอยู่ใน คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ค่า tan เป็นอะไร เป็นบวก เก็ตป่ะ คิว หนึ่ง ค่า tan เป็นบวกแต่ถ้าตัวบน คิว สี่ ค่า tan เป็น ลบงั้นจากอันนี้ครูต้นเขียนใหม่ให้เป็น Tan ของ เอาตัวแปรเป็นตัวอื่นไปเลยจากสองร้อยเจ็ดสิบบวก A มันอยู่ quadrant สี่ quadrant สี่ต้องเป็นเอ่อลบงั้นก็เป็น tan ของเนี่ยไอ้เจ้าตัวบนเนี่ยต้องเป็นลบ tan B ไปเลย เนี่ยครูต้นเขียนเป็นอีกตัวหนึ่งไปเลย ส่วนด้วยตัวล่าง tan เก้าสิบลบ A เนื่องจากมันไปเก้าสิบแล้วมันถอยมา A อ่ะ เวลาทำมุมต้องทำจากมุมสตาร์ทงั้นครูต้นให้เป็น tan B ตัวล่างไม่ติดลบเพราะอยู่ใน quadrant หนึ่ง tan นี้จึงไม่ติดลบโอเคปะนะครับและไปเท่ากับฝั่งขวามือสาม คูณกับ sec ฟังก์ชัน sec มันคือยังไงอะ ฟังก์ชัน sec หนึ่งส่วน cos งั้นอันนี้ก็จะเป็นสามคูณกับหนึ่งส่วน cos สามร้อยโอเคไหม อ่าเขียนไว้อย่างนี้ก่อน sec มันคือส่วนกลับของ cos งั้นเขียนจาก sec เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจาก sec สามร้อยเป็น cos สามร้อยได้โอเคปะ ขั้นตอนต่อไปทีนี้อ่ะบรรทัดแรกจากโจทย์มาบรรทัดนี้มีใครไม่เข้าใจไหม ขั้นตอนต่อไปเอา sin A กับ sin A ตัวบนตัวล่างมันติดลบเหมือนกันเลยเนาะตัดหักล้างกัน ฝั่งตัวหน้าสุดเหลือ A ตัวเดียว ลบด้วยลบลบด้วยลบมันกลายเป็นบวกครับเนี่ยลบด้วยลบมันกลายเป็นบวกนะครับ tan B กับ tan B หักล้างกันอีกแล้วครับป้าป้าโอ้โหสบายใจเหลือหนึ่งครับ ฝั่งขวามือครับสามเอามาก่อนครับ cos สามร้อยทีนี้ไอ้ cos สามร้อยคืออะไรอะ cos สามร้อยคือ cos ที่อยู่ใน คิว สี่ แต่ค่า cos ใน คิว สี่ ก็มีค่าเป็นอะไรครับเป็นบวก นึกออกไหม cos สามร้อยเทียบเท่าได้กับ cos อะไรนั่นเอง ใครตอบครูได้บ้าง cos หกสิบถูกต้องครับ งั้นเราสามารถแปลงไอ้เจ้า cos สามร้อยเปลี่ยนเป็น cos หกสิบได้เลยครับเป็นหนึ่งส่วน cos หกสิบได้ อ่ะครูต้นเขียน cos หกสิบตรงนี้ก่อนแล้วกันไอ้ cos สามร้อยเนี่ยคือทำความเข้าใจว่ามันคือ cos หกสิบ เพราะค่าฟังก์ชันมันก็จะเป็นบวกเหมือนกันนะครับแล้ว cos หกสิบมีค่าเท่าไหร่อ่ะ เซนหนึ่งส่วนสองถูกไหม งั้นไอ้ตัวส่วนนี้จะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งส่วนสอง ซึ่งหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งส่วนสองเราตีหนึ่งส่วนสองกลับขึ้นข้างบน แล้วไปคูณกับสาม ฝั่งขวามือจะได้คำตอบเป็น หก โอเคปะ ฝั่งขวามือนี้จะได้เป็นหกตามทันไหม นะครับ แล้วย้ายสุดท้ายย้ายหนึ่งที่บวกมาลบเพราะฉะนั้น A จะเท่ากับหกแล้วย้ายหนึ่งมา ลบเป็น ห้าจบครับ คำตอบข้อนี้จะตอบช้อยสี่ครับ ตอบห้าครับเคลียร์